สวัสดีครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อมามาแล้วเสียงแจ๋วๆมาแล้วพี่น้องเอ้ย มากับบอกส่องบอกไก่พาทำแสบนัวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีโอกาสได้มา ถนนพระรามสองเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งอ่าความคืบหน้าในการก่อสร้างถนนหนทางของเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มากับบ่าวโบโซล่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
สวัสดีครับพี่น้องครับสบายดีพี่น้องสุขุสุพนเนี่ยบาบูโซล่าเสียงแค่เล่ามาอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยอย่าเอาเนี่ยเอาความขี้ข้านไปไว้ได้พี่น้องมันบ่ดีฟังนานี่แม่นเอียงเลยบ่าวไก่เห็นตอมอแต่แม่
ป๊ามันเป็นหยังคือ
โธ่ปัดโธ่
มันคือคืองามกระทุนนี่ไหม
มันสิบ่ตกลงมาใส่หัวบ่ล่ะ
เออ แม่นคิดซึ้งคิดงงงเงงอยู่พี่น้องเอ้ย
<laughs> นี่คือจุดเริ่มต้นนะพี่น้องจุดเริ่มต้นของการก่อสร้างมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบสอง พี่น้องเอ๋ยเป็นทางด่วนที่เชื่อมต่อระหว่างทางด่วนเฉลิมมหานครเนาะพี่น้องเนาะไปเชื่อมต่อกับทางด่วนลอยฟ้า เอ็ม แปดสิบสอง เพื่อจะเชื่อมต่อไปที่บ้านแพ้วบ่าวไก่
บ้าน บ้านแพ้วเนาะป้าสมุทรสาคร
สมุทรสาคร โอ้โหอุ้ยเสายังบ่ไกลพุ่น
ป้า ตัว ป้า
บ้านเสายังคือใหญ่แท้
มันเสายังวะนี่
เสาไฟฟ้าเนี่ยเนี่ย
ป้า ตัว
ปาติโท
ป้าตัวคือพี่ดุกพี่ดำแท้พี่น้อง
เอ้าเสาไฟฟ้าคือขวางทาง
เออคือ
ทางด่วนล่ะ
แมนเออเพิ่นสิข้ามไปจังได๋บัดกับเสาไฟฟ้า
ปาด
โอ้นี่เนาะพี่น้องป้า ตัวสมตื่นอกตื่นตาตื่นใจเสียเหลือเกินพี่น้องเอ้ย
<laughs> สิบ่ให้ตื่นได้ยังไงว่าไกลเพิ่นสร้างถนนบนท้องถนนให้เป็นถนนนั่น
เออ เมืองที่ถนนมันหลายๆนี่มันก็ยังสร้างอีกได้นี่
โอ้ ออนซ่อนบ่พี่น้องออนซ่อนบ่
ป้า ตัวพี่น้องเอ้ย
โอ้นี่
สร้างแล้วสร้างอีกสร้างเรื่อยๆไปเพิ่นว่า
นี่แหละการ พัฒนาอย่างบ่หยุดยั้งของประเทศไทย
แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย้
โอ
บ่โบบ่โบมีคนทักหาเฮาหลายเลยบ่บอกว่า
ฮะ ว่าแนวใด
เฮานี่คืออวยแต่ประเทศไทยแท้เขาว่า
ไม่ก็ต้องบอกเลยว่าอวยแปลว่าแนวใด
แม่นเขาว่าซุมเจ้านี่มีแต่มาย่องประเทศไทยย่องแต่แท้ย่องแท้ย่องว่าบ่ได้มาย่องเลย้เนาะ
โอ พี่น้องเอ้ยกับภาพมันก็
ภาพ เป็นเป็นตาเว้าวะน่ะ
มันก็ฟ้องตรงหน้าเลยว่าภาพนี่คือความจริงเด้ทุกท่านเอ๋ยเนี่ยฮะ
เออ แม่นพี่น้อง ปาโตตอนนี้เฮาอยู่ถนนหยังบ่บ่เฮา
ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนหมายเลขสามสิบห้าเป็นหรือว่าถนนพระรามสองนั่นเองที่เชื่อมต่อตรงถนนสุขสวัสดิ์ตรงแยกพระประแดงนะโรงพยาบาลบางประกอบบ่าวไก่นะ
ปา ปาโต
เอานี่เบิ่งเอา
นี่นี่พี่น้องเอ้ยเจ้าสิว่าข่อยอวยบ่แม่นเด้นี่พี่น้องเอ้ย
นี่บ่าวไก่ โอ้ อ้าวตัวนี้บ่ไกล
บ่ ตัวคือคือยิ่งใหญ่อลังการเสียเหลือเกินพี่น้องเอ้ย อู้ยอยากให้มาเห็นกับหูกับตาเด้พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดว่าว่าเฮาอวยบ่ไกล
ก็มีหลายๆอ่า เอฟ ซี หลายๆคนที่คอมเมนต์มาว่าเฮานี่มึงอวยแต่ประเทศไทย
โอ้ย แม่
ถ่ายแต่ถนนประเทศไทยถ่ายแหน่ถนนบ้านเจ้าของพุ่นน่ะเอ้า
โอ้ย
เฮาก็อยู่ประเทศไทยเนาะ เอ้ย
ก็อยู่ตอนนี้เฮาสะดวกนะบ่ไกลถ้าสิเดินทางไปลาวก็
เออ โอ้โห
ก็ก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายหลายเด้พี่น้องเอ๋ยนะฮะ
เพื่อสิปั๊มบัตรออกอีก
ก็บ่แม่นว่าบ่ทายทายอยู่พี่น้องเวลากลับบ้านไปอยากให้เสนอในสิ่งที่สวยงามของบ้านเฮาก็มีหลายมีหลาย
มีหลายอย่างเป็น
ในตอนนี้เฮาก็ถือว่าเฮาอยู่ในประเทศไทยเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยอยากให้เห็นความสวยงามของประเทศไทยแนะสิ่งที่เฮาบ่เคยเห็นสิ่งที่แปลกหูแปลกตาถ้าสิเก็บไปเบิ่งผู้เดียวก็สิว่าเฮาขี้ถี่
ขี้ถี่แท้ถ่ายบ่ให้ไปเบิ่งนำมื้อนี้
ไปเบิ่งผู้เดียวดอก นี่นี่นี่บ่ไกลตรงนี้ตรงนี้คือความจริง
ป๊านี่คือ เขาเขาเอิ้นทางด่วนหยังนี่
อันนี้นะบ่ไกลนะฮะตาตามความจริงเลยนะบาโบไปอ่านมาก็เป็นทางด่วน เอ็ม แปดสอง
เอ็ม แปดสอง
เอ็ม แปดสอง มันจะเบิ่งคือทางด่วน เอ็ม หก อยู่ที่
อยู่ที่อ่า
อ่าคลองไผ่
แถวลำตะคองเขื่อนตะคองเนาะโอ
แม่ลำตะคองอันนี้เป็นทางด่วนมอเตอร์เวย์เอ็ม
้
แปดสอง ทางด่วนลอยฟ้าที่เชื่อมต่อกรุงเทพออกไปยังเพชรบุรีหรือว่าออกไปสู่ภาคใต้ก็ว่าได้เด้พี่น้องเอ๋ย
อืมนี่นี่พี่น้องเอ้ย
นี่คือทางด่วนที่เพิ่นยังสร้างบ่แล้วเสร็จ
ปานี่แหละพี่น้องเอ้ย
อ่า
สามารถสร้างถนนบนท้องถนน
ให้เป็น
ถนนอีกปา
โอ้โห เงินบ่
ดปาดปาดปาด
งงบ่
โพดโพบักโม่บักแตงอีดิ
มื้อนี้บ่าวก็มีโอกาสได้มานะพี่น้องนะอะไรพาบ่าวไก่มาเห็นจุดเริ่มต้นของการก่อสร้างปกติแล้วเราจะไป อ่าถ่ายอยู่คลิปจุดมุ่งหมายอยู่ตรงอ่าทางด่วนบางขุนเทียวบางขุนเทียนพี่น้องขอตัวเข้าไปออกไปไล่กะลินมากันตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
จุดเริ่มต้นบางขุนเทียนที่เราเลี้ยวออกไปทางสมุทรสาคร นะฮะถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งที่ด้านซ้ายบ่าวไก่
นี่นี่พี่น้องนี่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 พี่น้องเอ้ย
นี่คือพี่น้องแรงงานนะ
พี่น้องในงานนี่คนที่อยู่เบื้องหลังความสวยงามนี่พี่น้องเอ้ย
<laughs> โอ้
นี่ครับ
อุ้ยบ่าวไก่
ป้า
อา
เออมันก็สร้างเป็นบางส่วนบางตอนบางช่วงบางตอนเนาะ
อุ้ยเจ้ายับไปทางซ้ายเดี๋ยวมันตกใส่หัวเจ้า
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลบกันแล้ว
ลบก่อนลบก่อนมันจะตกใส่หัวดิ
เออเขามีแยงเขียวไว้เนาะ
อาดพูนบอกไก่หู
แยงเขียว อ๋อโต
ปฏิโท
โอ้ยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
อาด โอ้ยจักสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ย
จักสิว่าจังได๋สะอ่อนเด้สะอ่อนเด้
นี่แหละเพิ่นว่า
บ่ได้ออกจากบ้านก็บ่เห็นด่านแดนไกลเด้พี่น้องเอ้ยว่า บ่
อาด
เอ อพี่น้องเอ้ยถ้าบ่มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยนี่คือสิบ่เห็นเด้พี่น้องภาพบรรยากาศจังซี่ โอ้ทางหน้าพี่น้องเอ้ย
มันอีหยังล่ะบ่ไก่
คือสิแม่น แบบแบบคานเนาะนี่เนาะแบบเพิ่นสิเทคานได้นี่ ป๊าดโต
อาดพี่น้องเอ้ยคือมาอลังการแท้เนาะจุดจุดนี้มุมมุมนี้
สมัยอีหลีอีหลอแท้
นี่คือการก่อสร้างทางด่วนมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบสอง เอ็ม แปดสิบสอง พี่น้องเอ๋ยทีนะฮะนี่จุดเริ่มต้นอยู่ที่นะฮะบางขุนเทียนนะฮะไปบ้านแพ้วเด้อพี่น้องเด้อนะฮะนี่คือจุดเริ่มต้นนะฮะจุดเชื่อมต่อของทางด่วนมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบสอง ที่เชื่อมต่อกับทางด่วน เฉลิมมหานครพี่น้องเอ๋ยมาจากพระรามเก้ามาจากแจ้งวัฒนะที่เชื่อมต่อออกมาจากใจกลางกรุงเทพมหานครนะฮะเป็นเส้นทางที่ตั้งอยู่บนท้องถนนพระรามสองหรือว่าถนนหมายเลขสามสิบห้าพี่น้องเอ๋ยมุ่งหน้าไปทางสมุทรสาครนะสมุทรสงครามออกไป ราชบุรีได้พี่น้องเอ๋ยออกไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขหมายเลขสี่นะถนนเพชรเกษมนั่นเองโอ้โหเบาไก่
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยสะอ่อนสะอ่อนหูสะอ่อนตาย
เป็นแนวใด สะออนบ่สะออนบ่
ป๊อถ้าแล้วนี่เนาะ
ปาด
ถ้าแล้วนี่คือสิใหญ่ดิทางด่วนนี่คือสิยาวคือสิ ยาวใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้เด้นี่
โอ้โหแม่นแหละเบาไก่เป็นทางรถที่ตรงดิ่งยาวเลยเด้อเบาไก่เอ๋ย
แม่นบ่ ป๊อโต
ปาดอ่อนซ่อนเด้พี่น้องเอ๋ยอ่อนซ่อนหลายอ่อนซ่อนประเทศไทย
จัก อืม ป๊อโตถนนหนทาง
โอ้
หลายเส้นหลายสาย
ปา
ลายหูลายตาคือเส้นกระปุ่นนี่
ด ปาด
เป็นหยังเขาถึงเสียบใส่คือเส้นกระปุ่นวะ
โอ้อย่างมันส่งเส้นโยงแยกกันไปโยงแยกกันมานะเบาไก่เป็นลายหูลายตา
เนาะเขาก็ว่าเส้นก๋วยเตี๋ยว
เอ้ย
เออ
มากินกับปุ่นมั้ง
บ่ <laughs> พุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่ากินกับปุ่น เพิ่นนึกว่ากินก๋วยเตี๋ยว
เพิ่นความเพิ่นอยากให้การขับขี่สะดวกสบายเพิ่นเฮ็ดทางกลับรถไปพุ่นเนาะ
อ๋อ
เพื่อจะบ่ให้กลับข้างล่างและเพื่อจะบ่ให้รถติดพี่น้องเอ้ย
เบาไก่อลังการขนาดเลย
อู
อลังการขนาด้เลยเบาไก่
ยอลังการงานสร้าง
นี่คือจุดเริ่มต้นเด้อพี่น้องเด้อฟังที่จะมุ่งหน้าไปพระประแดงไปถนนสุขสวัสดิ์เนาะพี่น้องเนาะอ่าก่อนหน้าที่เคยไปถ่ายคลิปวิดีโอช่วงตรงของอ่าด่านเก็บเงินบางขุนเทียนมุ่งหน้าไปสมุทรสาครมื้อนี้ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปจุดนี้ให้พี่น้องเบิ่งนี่เป็นการก่อสร้างแต่ว่ายังบ่ทันแล้วเสร็จพี่น้องเอ้ยนี่คือจุดเริ่มต้นนี่คือจุดเชื่อมต่อนะฮะของทางด่วนมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบสอง นะท่านผู้ชมนะที่เชื่อมต่อกับทางด่วนนะฮะเฉลิมมหานครที่มุ่งหน้าออกมาจากกรุงเทพหรือว่าแจ้งวัฒนะและกับพระรามเก้าเด้อพี่น้องปา
ป้าโธ่พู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 บ่โบพูพูพูก่อสร้าง
ด ใสใสใส
ป้าโธ่ ฝนตกเพิ่นยังบ่อยู่บ่เซาเด้อบ่โบเอ้ย
เอาเนาะเพื่อให้แล้วเสร็จนะบ่าวไก่บ่าวไก่
ป้านี่แหละนี่นี่ ผู้อยู่เบื้องหลังในการ ยิ่งใหญ่อลังการนี่คือเพิ่นได้นี่
โอ้โห แรงงานที่
ถึงที่
อยู่เบื้องหลัง
ถึงอืมถึงที่ใส่เครื่องจักรกะนักนักต้องนักต้องการแรงงานอยู่เด้
ต้องการอยู่แล้วเพราะว่าคนก็เป็นผู้บังคับ
เออ
เครื่องจักรเหล่านั้นเนี่ยบ่าวไก่ในการอำนวยความสะดวกการก่อสร้าง
แม่น อืมเพิ่นคือเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเป็นจุดเป็นจุดไปเนาะบ่โบเนาะ
ปา ด เป็นช่วงเป็นตอนเลยบ่าวไก่เอ๋ยนะ
เป็นช่วงเป็นตอนเพิ่นคือเฮ็ดยาวเลยบาทเดียวเนาะ
โอ้โหด้วยพื้นที่และการจราจรที่ต้องใช้ถนนอยู่ตลอดเวลา
โอ
เพิ่นต้องเหตุการณ์จราจรบางช่วงบางตอนนี่จักมันถูกจักมันผิดพี่น้องเอ๋ยบ่าวโบเองก็ได้
้ เนาะบ่ไกลก็สังเกตอะสังเกตว่าเพิ่นคือเฮ็ดแบบตอนเดียวยาวไปเลยจังซี่แหม
ต่อไปก็ยันผิด อ่าชุ่มเย็นมากกับฝนมื้อนี้พี่น้องเอ๋ยสวัสดีทักทายอีกเทื่อนึงมื้อนี้เป็นวันที่ยี่สิบเก้าของเดือนสิงหาพี่น้องปีพศ
มากับฝน
สองพันห้าร้อยหกสิบหกเฮ้ยวันที่สามสิบเด้บ่าวไก่
วันที่สามสิบบ่โบมื้อนี้ปี
โอ้
๊
ย
บ มื้ออื่นก็
อ่า
สามสิบเอ็ดมื้อฮื้อก็เป็นวัน วันหยังก็ วันที่หนึ่ง
วันวันเอียงแห่งชาติวันเงินออกแห่งชาติ
อืม อ้าวพี่น้องเอ้ยยังต่อต่อต่อพี่น้องยังอยู่กับบนถนนหนทางคือเก่าเด้ออยู่ถนนหมายเลขสามสิบห้าคือเก่าพี่น้องพี่น้องอู
สามสิบสองบอกไก้
ยสามสองบ่
อุ้ยสามห้าพี่น้องสามห้าขอขอไฟสามสองกับที่ว่าอยู่พูน
ห้วย มันจะใบหวยเขาบ่นี่
สามสองคุณพี่น้องไอ้ลืมพี่น้องไอ้ขอขอไฟสามสองกับที่ว่าอยู่ที่อ่างทองว่าสิงห์บุรีขอขอไฟพี่น้องไอ้สามห้า
ปา โต จังหวัดยังก่อนจังหวัดที่ร่ำรวยรองจากจังหวัดเพชรบุรีเลยนี่
ต้องแม่นบ่
อ่างทองเนาะ
อ่างทองกันหลายเนาะมีแต่ทอง
เออ เออเออหลายกว่าจังหวัดกำแพงเพชร
โอ้
โอ้
ไกล
แม่นบ่
แม่น
เขาก็ว่าบ่ไกลกังบุ้งแล้วเขาบอกแรกๆว่าจังหวัดที่ร่ำรวยที่สุดคือจังหวัดอีหยังวะ
นี่บอกไก่นี่คือจะมุ่งหน้าขึ้นไปทางด่วนนี่บอกไก่
แม่นบ่นี่
แม่นแล้วแม่นแล้วนี่คือจุดเริ่มต้นด้วยบอกไก่
เอ อ ปาจุดเริ่มต้นของทางด่วนเด้แม่นบ่นี่บัดนี้
อ่า ของเนี่ยของถนนเส้นนี้แหละ
แม่นบ่จุดเริ่มต้นของถนนเส้นนี้เลย
แม่นี่แหละของทางด่วนที่เชื่อมต่อกับไปกับ
ปา โธ่พี่น้องเอ้ย
ทางด่วนมอเตอร์เวย์ อ่าเฉลิมมหานครพี่น้องเอ๋ยนะขอถูกเข้าไปถามว่าพี่เบาถือ
เอ อ นี่เฮาสิก้าวขึ้นทางด่วนอ่าเฉลิมมหานครเนาะบัดนี้เนาะ
ไม่แล้วบอกไก่เอ๋ย
ปาโธ่มาบรรยากาศฝนปล่อยๆเนาะฝนลงเม็ดยิบๆยับๆหน่อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะ
อ่าสุดยอดอีสุดยอดอ๋อเหรอ
ปาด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 
ยอดกระเดียสุดยอดกระดอ
เขาสิว่าเฮาสองคนนี่มันคือโพดคือโพแท้เขาสิว่า
ปวดพวกม่วงบักแตงพี่น้องเอ๋ย
เออ อืม
ไล่ลีลอ
ดูไลดีหรอบ่ดู ว่า
มาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้
เอาเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะบ่
บ่าวไก่บ่าวโว
เฮาสองคนกะเก็บภาพบรรยากาศบนถนนหนทาง หมายเลขสามสิบห้าแล้วก็จะมาเบิ่งอ่ายังก็ทางด่วนยัง
สามสิบห้าพี่น้องเอ๋ย ทางด่วนมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสอง
เอ็มแปดสอง ให้พ่อได้เบิ่งพ่อ ยำเยียกน้ำจิ้มมันวะน้ำจิ้มน้ำจิ้มแล้วก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้เบิ่ง
แม่แล้ว
อ่าควบขึ้นหน้าไปเรื่อยๆถ้าได้ผ่านมาเนาะ
ครับผม
แล้วก็สำหรับคลิปนี้เฮาสองคนก็สิขออวยขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ไผมักกะไลค์ถูกใจกะแซ่คลิปบ่ไกลนี่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่น แม่นแล้ว
สนับสนุนโดยบ่กดข้ามโฆษณา
โฆษณาพี่น้องเอ๋ย
ไปละเฮาสองคน ลาไปเพียงเท่านี้สบายดีสบายดี
สบายดีพี่น้องเอ๋ย สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ เดี๋ยวผมนะติดตั้งด่วนแล้ววันนี้มั้ง